วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องครับผมนะ จังหวัดนครปฐมมาให้ท่านชมนี้มาเช่าจากสนามพระครับผมนะ เช่ามาประมาณห้าองค์ได้ผมนะ ประมาณพันบาทครับผมนะ พันบาทครับผมตรงนี้ องค์ละสองร้อยบาทครับผมแล้วก็แจกเพื่อนไปหลายองค์แล้วผมนะเหลือประมาณองค์สององค์ตรงเนี้ย วันนี้ตั้งใจ ให้ท่านชมมาผมนะสร้างประมาณพศสองพันร้อยยี่สิบเจ็ดนะผมถ้าจะจำไม่ไม่พลาดตรงนี้ครับผมนะ พอถามคนให้เช่าเนี่ยครับผมจากสนามพระเนี่ยใกล้บ้านครับผมตรงนี้ พระที่สวยยุคก่อนครับผมนะตอนนี้ ปัจจุบันนี้คงหาเช่าไม่ได้แล้วครับผมนะ เขาเช่ามามีเป็นร้อยองค์เลยครับผมนะ เนี่ย ข้าพเจ้าเช่ามาประมาณห้าองค์ได้ตรงนี้อุดหนุนกันมาตรงนี้ครับผมนะ แล้วถามอีกทีว่าหมดแล้วเขาเหมาไปแจกงานกับผมงานงานศพครับผมตรงนี้ นี่ครับผมท่านชมกับผมนะ ขนาดกล่องซีลพลาสติกกับผมเนี่ยเนี่ย สวยดีครับผมตรงนี้ ก่อนเศรษฐกิจไม่ดีด้วยครับผมนะก็เลยมา เอามาเป็นเป็นลังๆเลยครับผมนะ คนเนี้ย ท่านชมอีกทีครับผมข้าพเจ้าแจกเพื่อนประมาณเกือบสามองค์แล้วผมเหลือประมาณสององค์หรือสององค์เนี่ยประมาณนี้ครับผมนะ หมดแล้วไม่มีละ ไอ้เพื่อนคนรู้จักกันที่ดีกับข้าพเจ้าตรงเนี้ย ไปบูชาผมตรงนี้ ก็สวยงดงามดีก็ไหลทองกับผมเนี่ย พระแท้แน่นอนหมดตรงนี้ อ๋อมีรูปกวางด้วยครับเนี้ยตรงนี้อ๋อมองไม่เห็น รูปอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ครับผมนะ อืมรูปควายแบบไม่รู้ครับผมตรงนี้อ๋อท่านชมดูครับผมตรงนี้อ๋อข้าพเจ้าในสังเกตครับผมนะ ซื้อมาก็ไม่ได้ส่องตรงนี้ด้วยลืมแล้วโอเคนะครับตรงนี้ อืม พระเกจิรุ่นเก่าผมนะพระที่เก่งครับผมนะ ที่มีเมตตาสูงตรงนี้ครับผมนะท่านชมดูครับผมตรงนี้อ๋อสวยครับเนี่ย ไว้หน้ารถก็ได้ผมตรงนี้ครับผมนะเนี่ย มีตะกรุดท่านด้วยผมเช่าตะกรุดอีกห้าอันก็หมดละเหลืออันอนเดียวเองเพิ่งค้นเจอเมื่อกี้นี้ หมดเกลี้ยงเลยครับผมตรงนี้ ท่านชมตรงนี้ครับผม โอเคนะครับรูปหล่อลอยองค์ท่านตรงนี้ สวยงามชัดเจนดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ